สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะ ว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง หรือว่าถ้าชีวิตคุณดีอยู่แล้วมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ เราจะมาเริ่มดูทั้งในเรื่องหน้าที่การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็เรื่องของความรักทั้งคนโสด คนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์มีปัญหา หรือว่ามีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตจับไพ่ให้กับคนวันพฤหัสสิบใบนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นสีไม้เท้า เหมือนคนวันพฤหัสในช่วงนี้เนี่ย คุณจะมี เอ่อ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว หรือว่าเป็นห่วงคนในครอบครัวนั่นเอง คนในครอบครัวอาจจะมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกันเองในช่วงเวลานี้ ตัวตนของคนวันพฤหัสนะ มีความคิดมากค่อนข้างสูงเลยค่ะในช่วงนี้ จะมีความกังวล คิดวน คิดซ้ำ คิดกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆค่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณกลุ้มใจมากๆ เพราะในตอนนี้เรามองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร หรือการพูดคุยเกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ หรือว่ากังวลใจอยู่ในช่วงนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเหนื่อยใจเรื่องงาน ในวีคที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณเหนื่อยใจเรื่องงาน เพราะว่าเรื่องงานของคุณเนี่ยมันยุ่งวุ่นวาย หรือว่ามันเยอะจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าไม่มีเวลาให้กับตัวเองนั่นเอง และในตอนนี้ strength ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเรามองว่าคุณมีความสตรองขึ้นแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยยังมีความแบบนอยๆ หรือว่าเหนื่อยหน่ายกับการใช้ชีวิตที่มันซ้ำซากจำเจ แล้วมันไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวีคนี้ นั่นก็คือการที่ว่าไพ่ The Magician ก็คือใครบางคนหลายๆคนแหละสำหรับคนวันพฤหัสที่ได้ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเล็งๆงานใหม่ไว้นะคะ คุณจะเห็นลู่ทางที่ดีจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่คิดว่าจะได้เจอ ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอก็จะได้เจอค่ะ แต่ว่าปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่าคุณไม่สามารถที่จะทิ้งงานที่มีอยู่ในตอนนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยงานที่ทำอยู่ก็อาจจะยังต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะถูกโยนงานจะถูกแบ่งงานไหมคุณ คุณก็จะมีงานเยอะมากขึ้น แต่เงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ในช่วงวีคนี้อาจจะมีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของการเงินกับลูกจ้างแล้วก็นายจ้าง เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเงินเดือน หรือว่าเรียกร้องในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนคุณจะได้ในอนาคต แต่เพียงแค่ว่าวีคนี้ก็จะมีการพูดถึงเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ Two of Pentacles สำหรับใครที่ทิ้งบ้านมานาน หรือว่า ห่างไกลครอบครัวในวีคนี้อาจจะมี plan ที่แบบอยากจะกลับบ้าน อยากจะเดินทางไปที่บ้าน เพราะว่าเป็นห่วงคนในครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีประเด็นมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทำให้คุณต้องเดินทางกลับไปเยี่ยมเยียนท่านนะคะ ก็ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยก็ควรต้องระวังในเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ เพราะว่าเรื่องของงานเรื่องของของเงินกำลังจะดีขึ้น แต่สิ่งที่ควรระวังเลยคือการขับขี่การขับรถขับราให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าประมาทเผลอเลอคุณอาจจะทำอะไรอยู่ แล้วก็ขับรถไปด้วย มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือ King of Swords นั่นหมายถึงการที่ว่าบางทีคำพูดของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะคิดว่ามันคือคำพูดที่เรากลั่นกรองมาดีละ แต่ให้ระวังว่าบางทีที่เราคิดว่าดี มันอาจจะไปแสลงหูของคนอื่นได้ ก็ให้ระวังคำพูดของตัวเองนิดนึงค่ะว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยเช่นกัน คราวนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพของคนวันพฤหัสนะคะ ว่ามีอะไรน่าเป็นห่วงหรือเปล่า สุขภาพของคนวันพฤหัสนะไพ่บอกว่าโอเค ทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดียังดูราบรื่นดี แต่เพียงแค่ว่าความคิดของคุณในช่วงนี้มันจะตื้อตัน จินตนาการของคุณมันจะไม่ฟูมันจะไม่ฟุ้งเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ถ้าใครเกี่ยวถ้าใครทำงานเกี่ยวกับแวดวงศิลปะ ศิลปะศิลปิน ช่วงนี้จะสมองตื้อแต่ว่าเรื่องสุขภาพอย่างอื่นไม่มีปัญหาแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยหน่ายชีวิตน่าเบื่อเซ็ง ในช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำงานค่ะเอาละค่ะเรามาดูให้กับคนวันพฤหัสที่เป็นคนโสดกันบ้างดีกว่า ว่าในช่วงนี้คุณจะมีใครเข้ามาในชีวิตให้เติมเต็มให้กระชุ่มกระชวยหัวใจไหมนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสที่เป็นคนโสดนะคะ เรามองว่าขึ้นมาเป็น Justice นั่นหมายถึงการที่ว่าต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเอาเงินก่อน เอาอนาคตก่อน หรือว่าจะยังไงดีสำหรับคนที่โสดโสดไปก่อนค่ะสำหรับคนวันพฤหัสยังไม่มีใครเข้ามานะ เพราะว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังในตอนนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนงาน เรื่องของการสร้างเงินให้กับตัวเอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะมันมีคนอายุน้อยที่เล็งๆคุณไว้แหละ แต่ด้วยความที่ว่าคุณไม่สนใจเขาก็อาจจะห่างหายไปจากคุณเมื่อนานมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังต้องโสดไปก่อนนะคะสำหรับคนวันพฤหัส คราวนี้เรามาดูให้กับคนวันพฤหัสที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วไหนดูซิว่าวีคนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนวันพฤหัสที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยหน่ายกันเลยอ่ะ เพราะว่าทั้งคู่ต่างคนต่างเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ทั้งคู่ต่างคนต่างเหนื่อยกับการทำงาน แต่ก็อาจจะยังมีความเป็นห่วงที่แบบเล็งๆกันอยู่ ดูๆกันอยู่ ดูกันจากแบบที่ไกลๆแล้วโดยที่ว่าไม่ไถ่ถามกัน การคุยมันก็ลดลดน้อยลงค่ะ ในวีคนี้เนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่ดีกันอยู่แล้วเนี่ย คุณจะมีการปรึกษาหารือกัน ในเรื่องของการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือไม่บางคนเนี่ยที่เหมือนกับว่าวางแผนในเรื่องของการมีลูกมีบุตรเนี่ยค่ะ คุณก็จะปรึกษากันในเรื่องของการทำลูก ปั๊มลูก หรือไม่บางคนเนี่ยก็อาจจะมีแพลนที่เหมือนอยากจะเข้าไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่เอ่อเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการมีบุตรได้นะคะ ในช่วงวีคนี้ เอาละค่ะ เรามาดูต่อกันที่กับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า สำหรับคนวันพฤหัสไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบไหนมาบ้างคะคนวันพฤหัส ในอดีตที่ผ่านมาคนวันพฤหัสนะเหมือนกับว่า แตกกระเซ็นกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะพังกันแบบกระทันหันเลยกับความกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา ด้วยความที่แบบอยากเอาชนะกันเลยมีการเถียงกันมีการใส่อารมณ์กันมีการพูดจาที่ไม่ดีต่อกันมีการฟาดฟันกันบางคู่อาจจะถึงขั้นที่ว่าทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายกันเลยทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีความอยากเอาชนะกันอะความที่ทั้งคู่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองสูงก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสะบั้นสั่นคลอนกันแบบที่ว่ามองหน้ากันไม่ติดมันจบกันไปแล้วค่ะกับความสัมพันธ์ครั้งนั้น ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันของคนวันพฤหัสเนี่ยมันกลายเป็นว่าเออคุณก็ไม่ยอมลดลาวาศอกคุณก็เลือกที่จะหันหลังเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่าแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนคุณพยายามที่จะเอาชนะด้วยล่ะคนวันพฤหัสพยายามหาสิ่งที่ดีกว่าที่ใหม่กว่าที่ perfect กว่าเข้ามาทดแทนสิ่งเก่าที่หายไปแต่จริงๆแล้วคุณกำลังโกหกตัวเองคุณกำลังโกหกตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะมีสิ่งใหม่และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะเพิ่งมาจับได้ในวันที่เลิกลากันไปแล้วว่าเออไอ้ที่เขาชวนทะเลาะกับเราเนี่ยที่เขาไม่ยอมแพ้เราเลยเนี่ยเพราะว่าเขามีคนอื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือว่าเขาคบซ้อนนั่นเองค่ะคุณกลายเป็นมือที่สองมือที่สามแบบไม่รู้ตัวและในตอนนี้คุณกำลังคิดอยากจะให้เขากลับมาง้อแต่ว่าคุณไม่ได้อยากให้ความรัก เอ้คุณไม่ได้อยากให้ความรักกับเขาอีกแล้วนะคุณอยากจะแก้แค้นมากกว่าสำหรับคนวันพฤหัสคราวนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะจิตใจของคนวันพฤหัสกันค่ะภาวะจิตใจของคนวันพฤหัสนะขึ้นมาเป็นสองดาบนั่นหมายถึงคุณไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องปลอมอะไรคือจริงอะไรคือหลอกคุณคุณกำลังกลับมานั่งทบทวนคำพูดที่เขาเคยพูดกับคุณว่าเอ้ยนี่มันคือจริงหรือเปล่าหรือว่าที่เขาเคยบอกรักเราหรือว่าสิ่งที่เขาเคยอยากจะสร้างอนาคตกับเราเนี่ยมันจริงหรือเปล่าตอนนี้คุณส่องเขาหนักมากเพื่อที่จะดูซิว่าถ้าเขากลับมาในอนาคตเนี่ยควรให้ความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนหรือว่าควรให้โอกาสเขาอีกไหมคุณกำลังพิเคราะห์พิจารณาหนักมากและตอนนี้คุณก็เครียดมากๆหลายๆคนอาจจะเก็บไปคิดถึงขั้นที่ว่าไมเกรนขึ้นกันเลยทีเดียวมันเป็นภาวะที่ว่าเหมือนทั้งโกรธทั้งแค้นในเวลาเดียวกันแล้วก็ต้องการคำตอบจากเขาในเวลาเดียวกันซึ่งมันเป็นคำตอบที่คุณต้องหาให้ได้ด้วยตัวเองเพราะเขาไม่สามารถอธิบายบอกกับคุณได้ทีนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคนวันพฤหัสเนี่ยคือหนึ่งดาบเขาน่าจะเคยพูดกับคุณไปตรงๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกกันว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วและเขามีความรู้สึกเบื่อเขาเบื่อในความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยเหมือนกับว่าคอยบงการเขาจนมากเกินไปหรือว่าบีบบังคับให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการเนี่ยมากเกินไปซึ่งเขาไม่ชอบเขาอึดอัดเขาอาจจะเคยพูดบอกกับคุณไปตรงๆแล้วนะในตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดที่จะบล็อกคุณหรือว่าไม่คุยกับคุณนั่นเองเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาควรจะต้องไปเดินหน้ากับใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆที่กลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสในช่วงวีคนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนั่นก็คือ คุณก็จะเดินหน้าต่อไปของคุณค่ะ คุณไม่ง้อแน่ๆ ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเป็น Ten of Swords มันถึงบท สิ้นสุดเรียบร้อยแล้ว มันถึงฉากที่เป็นตอนจบเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนจบของคุณกับเขามันไม่สวยหรูนั่นก็คือหลงเหลือแค่ภาพความทรงจำแล้วค่ะ ต่างคนต่างไป ต่างไปใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะยังมีส่องกันอยู่บ้าง แต่มันเป็นการส่องที่วางฟอร์มก็คือพยายามส่องโดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราส่องนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่คุยกันอีกแล้วค่ะ ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุด ต่างคนต่างออกไปเพื่อเจอสิ่งใหม่ๆ แต่คุณเองอย่างน้อยก็ยังดีตรงที่มีเพื่อนคอยให้กำลังใจให้กับคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยฮีลอารมณ์ตัวเองขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคนวันพฤหัสในวีคนี้ เจอกันใหม่ในวีคหน้าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะ เจอกันครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า